ความน่ารักของสองแสบมาแล้วทุกคน น่ารักมากเมื่อคืนนี้ดีงามมาก บอกแล้วผมบอกแล้วว่า คนบางคนจะดีด แล้วก็คนบางคนจะแบบ จะสไตล์แบบว่าตามใจเก่งอะไรเก่ง เอาใจเก่งอะไรอย่างเงี้ย ใดๆแล้ว เอาอีกแล้ว เริ่มอีกแล้วนะบุ๋ม ใดๆแล้วรู้ได้ไงเขาไม่ซักกางเกงอ่ะ คุณพ่อบ้าน อ๋อคนซักผ้าคือคุณเหรอ จะโดนไหมเนี่ย ไม่หรอกเนาะ เราไม่ได้ว่าเขานี่ เขาเพื่อนกันเรา เรื่องกางเกงอะทุกคนใดๆแล้วองค์เทพสามตาก็แบบ อย่านะอลิสอย่ามาแต่เพลงแรกนะ แต่ใดๆแล้วก็เหมือนมา นี่แหละ ธนดลน่ะเขาจะเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่ธนดลทั้งนุกทั้งปายอ่ะ เขาจะเป็นแบบเนี้ยทุกคน เขาจะมาแนวแบบว่า ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือไม่สบายใจหรือ ไม่สบายอะไรอีกคนนึงจะดีดแทนมันแปลกมากสองคนเนี่ย เขาจะสไตล์นี้มา นานมากตั้งแต่ แรกเลย มัน บอกไม่ถูก จะไม่ขยี้ ไม่มีอะไรขยี้ดูเอายิ้มได้ตลอดอมยิ้มตลอด ชอบ ปายสวยอะทุกคนปายพูดน่ารัก ลูกน่ารักออกตลอดเอาอย่างนี้ดีกว่าปายไม่มีความเป็นสาวหล่อแบบว่าที่แบบเหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน ที่แบบว่าจะต้องหล่อจะต้องฉันเป็นผู้ชายนะอะไรแบบเนี้ย มันสไตล์นั้นน่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มีเลยสำหรับบุ๋มนะ น้องไม่มีความเป็นแบบนั้น กู โดนแน่ ไม่พูดละ ดูเอาทุกคนน่ารักมาก
ขอบคุณครับ อันนี้มากับใครครับ
ฮะ
มากับใครครับ
มากับหลาน
คือโดนลากมาใช่ไหมครับ
มาเอง
หลานเป็น FC นุกปายใช่ไหมหรือลูก FC นุกปายใช่ไหม
ยายเอง
เชื่อคนง่าย นุกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
นุกเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ผู้ชาย
แสดงนุกปายร้องเพลงอะไร
เต้าวาน
แสดงว่าใช่แล้ว มองกล้องพี่โอปอ เอากลางเสื้อด้วย
แม่ เอาสัญลักษณ์ออกเลยนะครับ
โอ้ยแม่มากี่คนครับเนี่ย5 คนมีหลานสาวสวยๆไหม เขามีผัวยัง
ยังไม่มี
ยังผมนี่ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม ชื่ออะไรนะ
น้องออมก็น้องแตง
น้องนั้นน้องออมคนไหน น้องแตงคนไหน น้องแตงเดี๋ยวเจอพี่ตำ
ไม่ได้เจ้าชู้แต่เดียวเพียงแต่เที่ยวรู้คนบ่อย ประวัติดามพลอยหัวใจไม่มีที่อยู่ <laughs> ไม่ต่างกันครับ ไม่ได้ไม่ได้
ปล่อย ให้ตัวนี้เล่นไปยาวๆช่วงนี้กำลังช่วงนี้ชีวิตปลดล็อกแล้วเล่นไปยาวๆเลย
เอ้า
ถ้าได้ยินคำแบบนี้แล้วก็ลงจากเวทีได้แล้ว
โอ้ ขอโทษนะฮะ ถ้าอยากคิดอย่างนี้โหดีกว่าฮะ <laughs> เอ๊ะนั่น โหดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าเราไม่รักกันหรือเรารักกัน <laughs> มึงพูดอย่างนี้ ขาก็ตัดไปแล้วกูก็โดนอีก
เดี๋ยว รักนะ
ไอ้ตา
สุดยอดมาก เกียดเอียงว่ะ
แต่ความเป็นจริง ถ้าเราบอกว่า
ครับ
สวัสดีครับนุกปายมาแล้วครับ หนึ่งสองสาม
สองสาม
นี่เงียบเลย ถ้านับหนึ่งสองสามปุ๊บเงียบปั๊บเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาเดี๋ยว
อ่ะ
เข้าใจผิด
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะยินดี
ครับ
นุกปายสวัสดีครับเสร็จแล้วก็นับหนึ่งสองสามทุกคนเงียบโอเคไหม
อ่ะ ครับ
โอเค นุกปายสวัสดีครับ
นุกปายสวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ความ
สุภูเฒ่าเข้าใจยากเอ้ย
สามัคคีบ่มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่
เขาหมายถึงสวัสดีนุกปายกรีดหนึ่งสองสามคือหยุด ว้ายเอาแล้วมาสั่น เขาบอกชัดเจนขนาดนี้ เอาไหมนุกปายฟังหันกูบอกนุกปายสวัสดีครับเบิร์ดเสียงเกือบเป็นล่มขนาดมืด
นุกปายสวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
กันนะพี่หนึ่งสองสาม
เอา เกินจะเยียวยาแล้ว อ่ะ ชนเฮา
โอ้ แก้วแบบนี้มันก็ดีเนาะ มันไม่เห็นเลยว่าเรากินอะไรข้างใน
ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ป้ายปายจะกินน้ำสไปซ์ด้วย นกกระโดน กินใบบัวบก
แก้วปลาเองแซ่บๆนะ
นี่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  นี่เอ้ากูเช็ดมองไงวะ โอ้ยออกเบิดแล้ว
น้ำโค้กอะไรเธอกินเบียร์น่ะ ให้มันแล้วให้มันทัวไป
ไอขอโทษที่ใช้กางเกง ไม่ใช่วันนี้นะ มันมีสองตัว อันนั้นมันจะยาวกว่านี้ มาก็เมื่อวาน
คนอะไรใส่กางเกงซ้ำไปซ้ำมาสกปรกมาก
มึงกับพ่อมาตะโกนล่ะ
อันนี้ใส่กางเกงนี้ ครั้งแรก วันแรกที่นี่ครับ
อยากสิบอกว่า กางเกงเบิดละครับเพราะตัวซีเมอร์นับผิดครับรอบนี้ เอามาสามตัว อะไรใส่ยังสิเอาง่ายๆรุดหรอวะ แนวมันบ่เหม็นหรอไหมน้องอดลเป็นคนบ่เหม็นนะครับ
อันนี้กางเกงแบบนี้มันยังดูสะอาดนะ
ครับ
เพิ่งมองกางเกงตัวเองทำไมมันสกปรกจังเลยวะ มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์
3 วันแล้วเหรอ แม่มันเป็นแนวอื่นหรอสิไปส่งมึงน่ะ
ไม่ใช่ 3 วันไอตัวที่มาซาวอ่ะ3 วัน ไม่ได้3 วันสิ ใส่มานานแล้วเพราะว่าถ้าไม่ใส่กางเกงขาดเข่าไอพวกซอยตันไม่ให้เล่นด้วย
เหรอ ไอ แต่เป็นเหมือนกันไหมกางเกงยีนน่ะกางเกงยีนนะที่เราใส่ไปหลายๆครั้งกลับบ้านไป ไม่ค่อยซักนะ แล้ว มันบ่ค่อยซักไม่ค่อยซักไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็จะเอาไป ห้อยไว้
อันที่จริงผมไม่เคยเป็นแบบนี้ครับ
กูเป็น
เพราะว่ากางเกงทุกตัว จะต้องซักทุกตัวเพราะว่า
ถุย
ถ้าไม่ซักไม่สามารถใส่ได้ครับ
ถุยถุยถุย บักอันขาเปื้อนสี ตัวหนึ่งนั่น
มันเป็นสไตล์ ใช่ไหม
ค่ะ เสื้อรถค่ะ ไม่ไปหามคุณดอกค่ะ
โอ้ เสียงเหมือนองค์เทพสามตาเลย
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทุกงานให้มันไปครึ่งครึ่งสคริปต์ก่อน ถ้าองค์เทพสามตาหรืออารมณ์อลิสมาเนี่ยกูบอกเลยวันนั้นได้ร้องไม่ถึง10
อ๋อ
เพลง
อ๋อถ้างั้น
เบ้าเล่นไปละ
ต้องร้องเพลงก่อน
จ้ะเพิ่งทายกูเย็นที่ล่ะ
ฮะ
อะไรคะ อย่าพูดค่ะอย่าบูลลี่ค่ะอย่าบูลลี่นะคะ
โอเคเพื่อไม่เป็นการตัดเพลงแล้วก็เพื่อไม่เป็นการไปนอกสคริปต์
ครับ อ่ะ
ขอร้องใน part ของปายก่อนแล้วกันครับผม
เอา
ถ้าในช่วงที่จะตัดก็ไปตัดใน part ของนุกธนดล
อยากไล่แก
หนึ่งผลงานเพลง แด่คนที่ใจนักเลงเรื่องความรักที่สุดในโลก